สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้Chaya trip ขอมาเปิดกล้องที่ บ้านโนนพันชาตินะคะ ตำบลนาข่า อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นค่ะ คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 10 เท่าไหร่10 16 นะทุกคน 16 เมษายนนะคะ ก็คืองานสงกรานต์ก็ยังอยู่ในช่วงงานสงกรานต์อยู่นะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าพอดีว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นงานที่ฉลองนะคะ ฉลองศาลาการประเรียนนะคะ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ แล้วก็มีการฉลองค่ะ แล้วก็งานที่นี่เนี่ยมีถึง ไม่ใช่มีถึงดิ มีตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 19 เมษายนนะคะ อันนี้คือชยามาก่อนมาช่วงนี้แหละ พอดีว่าเขาบอกกันว่าวันที่ 18 ค่ะทุกคน จะมีหมอลำดังค่ะ คณะประถมบันเทิงศิลป์นะคะ เดี๋ยวชยาจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมความงามของศาลาการประเรียนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ทุกคนเห็นข้างหน้าคืออะไรรู้ไหม รำวงชาวบ้านค่ะ เป็นรำวงย้อนยุคนะคะ ที่เห็นก็คือเก้าอี้เนี่ยเขาจะล้อมกันเลยคิดว่าน่าจะเป็นรำวงย้อนยุคแน่นอนเพราะว่าถามเจ้าหน้าที่ถาม คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่แถวนี้แล้วเนาะ แล้วก็พี่ช่างที่กำลังตกแต่งประดับประดาไฟอะค่ะ เพราะว่าอันนี้เขาจะเปิดไฟทั้งคืนเลย ตั้งแต่วันที่ 13 มาแล้วค่ะ ตอนนี้ชยามาตอนกลางวันก่อนนี่ก็บ่ายๆทุกคนบ่าย4 โมงเย็นเนาะ บ่าย4 โมงเย็นกว่านี้ก็คือตัวเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นที่เขาทำรำวงชาวบ้านนะคะ ทุกคนก็ว่ารำวงจะมี วันนี้พรุ่งนี้นะ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ส่วนวันที่ 18 เนี่ยลานนี้นะคะลานที่เห็นตรงนี้ค่ะ เห็นข้างหลังจะเป็นกุฏิสีขาวๆไหมคะ3-4 หลัง5 หลัง 4-5 หลังเนาะตรงนั้นก็จะเป็นตรงที่เป็นพื้นดินนะคะมันจะมีเป็นพื้นปูนแล้วก็พื้นดินเนาะเขาก็จะเป็นเวทีหมอลำนะทุกคนก็อยู่บริเวณตรงนั้น ตรงนี้ก็วันที่ 18 จะไม่มีละตรงที่ว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่า <laughs> รำวงชาวบ้านตรงนี้จะไม่มีวันที่ 18 จะมีแค่วันที่ 17 นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปชมความงามของศาลาการประเรียนนะคะ อันนี้คือภายนอกเขากำลังประดับด้วย เรียกว่าโมบายเนาะเป็นโมบายจากริบบิ้นสวยทั้งนั้นเลย แล้วก็จะมี ผ้าขาวม้าตกแต่งนะทุกคน ผ้าขาวม้าก็เป็นสัญลักษณ์ของ ผ้าไทยอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่สามารถเอาไปนุ่งก็ได้ไปเป็นตัดผ้าตัดเสื้อผ้าตัดอะไรได้หมดเลย แล้วก็สามารถเอามาเป็นประดับตกแต่งงานแบบไทยๆแบบนี้ก็ได้นี่ก็สวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะไปดูจุดนู้นกันนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนชมภายนอกของศาลาเราก่อนนะคะ นี่เลยอันนี้ ก็คือการประดับไฟนะคะ กลางคืนน่าจะสวยมาก เดี๋ยววันที่ 18 เนี่ยเดี๋ยว Chaya จะพาทุกคนมาแต่หัววันเลยนะ น่าจะประมาณสัก ค่ำๆค่ะเดี๋ยว Chaya จะมาอีกรอบหนึ่งวันที่ 18 เพื่อที่จะมาชมหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ แล้วก็จะทำวิดีโอส่งให้ทุกคนด้วยแหละตรงนี้น่าจะเป็นไม่น่าใช่แน่ๆ จุดเช็คอินจุดถ่ายภาพนะคะ นี่เลย วัดสวัสดี บ้านโนนพันชาตินะคะ ยินดีต้อนรับ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการประดับตกแต่งด้วยผ้าไทยนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าทอมือของชาวบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นผ้าขาวม้าแหละ ว้าว ผ้าขาวม้าตัวนี้ก็ยังมีลายขีดของช้างนะคะที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยๆนะคะ ก็จะมีลายช้างด้วย โอ้โหสวยมากเลยทุกคน เป็นลายขีดช้างด้วย นี่เป็นผ้าฝ้ายเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ แต่งผ้าขาวม้าให้เป็นพัดด้วยนะคะ สวยมาก แล้วก็ การประดับด้วยกระด้ง มีกระด้ง แล้วก็อันนี้ก็คือหวดนึ่งข้าวค่ะทุกคนคะหวดนึ่งข้าว นึ่งข้าวเหนียวนะ นึ่งข้าวเหนียว หวดนึ่งข้าวเหนียว นี่ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งของที่นี่นะคะ ถ้ามากลางคืนนี่ก็คงจะสวยงามมากเลยค่ะ และยังไม่เปิดไฟนะคะ ก็คือจะเห็นภาพประมาณนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นภาพสวยมากทุกคนค่ะ อันนี้คือด้านหน้าของศาลานะคะ ข้างๆกันโซนนี้ก็คือจะเป็นซุ้มนะคะ เป็นซุ้มหญ้าแฝกไว้สำหรับถ่ายภาพเช็คอินได้ด้วยนะคะทุกคน นี่เลย นี่ข้างในเหมือนกับว่านั่งถ่ายภาพได้ อันนี้จะบ่งบอกถึงความเป็นไทยๆที่เรียบง่ายนะคะ ด้านในก็จะตกแต่งด้วยอะไร มีโมบายด้วยแหละ นี้ก็คือ สุ่มเนาะ นี่เขาเรียกว่าแบบที่ดักปลาเนาะ ซุ่มไหมทุกคน ซุ่มซักปลาไหม เอิ้นว่าซุ่ม อันนี้ก็ของ ภาษาอีสานเอิ้นของเนาะ นี่เลยของ นั่นก็อันนี้ก็ยังไม่ขาดผ้าขาวม้าเด้อทุกคนค่ะ ผ้าขาวม้าก็ยังไม่ขาด กล่องข้าวจ้ะ กล่องข้าว กล่องข้าว กล่องข้าวใหญ่ ไซก็มี ไซก็มานะคะทีนี้ ก็ เข้าไปข้างใน โมบายมาแล้ว เอามีเปลด้วยนะจ๊ะ ป้าดนี่กองข้าว กองข้าวใหญ่ ทุกคน กองข้าวบักใหญ่เลย แต่ว่าเป็นของวัดนะจ๊ะทุกคนค่ะ ของวัดค่ะ นี่ของวัด เขียนไว้แล้วของวัดนะจ๊ะ ของวัดสวยงามมากค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นองค์น้อย องค์น้อย มีกระบวย กระบวยจากกะลามะพร้าวนะคะ ก็ว่าถ้าเติมน้ำในโอ่งดินเนี่ยโอ้ยเย็นบักคักไม่ต้องใส่น้ำแข็งยากนะนี่คือคนโบราณว่าไว้แต่จริงๆมันก็จริงนะทุกคน มันเป็นโอ่งดินอะดินเผาอะแล้วก็ปั้นๆอย่างเงี้ย มันจะเย็นน้ำมันจะเย็น กล้วย เป็นวิถีชาวบ้านนะคะอยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็แบบ มุงหญ้าแฝกเนาะ นี่ เถียงนาน้อยมุงหญ้าแฝก ก็ช้างเอ้ยไม่ใช่อันนี้ม้า <laughs> ม้าขาวม้าขาวนี่ทำม้าด้วย โครงม้ามีม้าสีขาวแล้วก็ช้างค่ะทุกคน มีช้างนำ ช้างกับม้าด้วยปะนี่มีช้างด้วยนี่เขาจะตกแต่งสถานที่นะคะให้ผู้คนได้เข้ามาเที่ยวชมเนาะ นี่ค่ะงานนี้ก็คืองานฉลองศาลาการประเรียนค่ะ ชื่อวัดเนี่ยก็คือวัดสวัสดีนะคะชื่อวัดชื่อว่าวัดสวัสดีค่ะบ้านโนนพันชาติตำบลนาขาอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ นี่ค่ะทุกคน วันที่19ไม่ใช่ วันที่18เมษายนซูมชัดๆหมอลำคณะปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะตลอดคืนอันนี้ย้ำนะคะชมฟรีค่ะงานเขามีตั้งแต่วันที่13ถึง19แหละ เห็นไหมคะ13ถึง19นะทุกคน นี่เลยเป็นงาน ฉลองศาลาการประเรียนค่ะ ก็ถ้าใครสะดวกเนาะบ้านใกล้เรือนเคียงอยู่อำเภอมัญจาคีรีก็แวะมาทำบุญได้นะคะ แล้วก็มาร่วมฉลองศาลาการประเรียนนะคะวันที่18ค่ะหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะทุกคนชมฟรีนะคะชมฟรี เดี๋ยวชยาจะพาทุกคน ไปชมด้านในของศาลานะคะว่า เป็นยังไงบ้างเนาะว่าจะสวยงามขนาดไหน อันนี้คือเป็น เราจะพาเข้าไปชมด้านในศาลานะคะ นี่ค่ะทุกคน สวยงามมากกว้างขวางค่ะ อันนี้ก็มีการทำบุญทุกวันนะคะที่นี่ แต่ว่าวันนี้วันที่16เนาะวันที่ชยามาที่นี่คือวันที่16นะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็น ภาพพุทธประวัตินะคะของพระพุทธเจ้านะคะ ก็คือ มีหลายกันเนาะ มี การชูชก ก็จะเป็นช่วงเกี่ยวกับบุญเหมือนพระเวสสันดรอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่คือเป็นภาพ บนฝาผนังข้างบนนะคะ เหมือนเป็นงานบุญพระเวทอะค่ะ ที่ชยาเข้าใจง่ายๆนะเป็นภาพพุทธประวัติค่ะ ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ อันนี้เป็นช่วงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะคะ ภาพก็สวยงามมาก เดี๋ยวชยาจะพาทุกคน ทำบุญนะคะร่วม อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกคน วันนี้วันพระด้วยนะคะ ก็ถือโอกาสพาทุกคนมา ทำบุญไหว้พระนะคะ อนุโมทนาบุญพร้อมกันนะคะทุกคน สาธุสาธุสาธุ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนชมภายใน บริเวณศาลานะคะ อันนี้ก็จะเป็น โอ่งน้ำในบริเวณศาลานะคะ อันนี้ก็จะประดับไปด้วย ผ้าขาวม้าค่ะ อันนี้ก็จะเหมือนกับศาลาการประเรียนทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าก็จะ แต่ละที่ก็จะมีความแตกต่างกันไปเนาะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวชยาจะ พาทุกคนชมบริเวณรอบนอกอีกสักรอบหนึ่งนะคะ อีกฝั่งด้าน ข้างๆค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็น ข้างหน้าของทางเข้าศาลานะคะ สวยงามมากค่ะ อันนี้คือบริเวณด้านข้างของภายนอกศาลานะคะ เขาก็จะประดับตกแต่งได้อย่างสวยงามมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็น ด้านข้างนะคะ จะ สังเกตได้ไหมคะ สังเกตได้เลยว่าตัวนี้จะมีต้นเข็มเล็กๆที่ ชาวบ้านช่วยกันปลูกนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ต้นเข็มเล็กๆก็จะดูว่าพอเขาโตแล้วเนี่ยเขาจะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ออกดอก อันนี้สีเหลืองเนาะ น่าจะออกดอกได้สวยงามมาก อันนี้ก็คือเพิ่งปลูกนะคะ เพิ่งปลูกไม่นาน เพราะดูจากสภาพดินแล้วก็ ต้นไม้แล้วอะค่ะ จะเป็นทิวแถวที่สวยงามมาก อันนี้คือด้านข้างของศาลาเนาะ โหทุกคน ชาวบ้านร่วมมือร่วมใจกันดีมากเลยค่ะ ประดับตกแต่งศาลา รอบเลยค่ะทุกคนค่ะ สวยมาก ถ้ามากลางคืนนี่คงจะสวยน่าดูเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นโมกนะคะ นี่ต้นนี้เชียร์ชอบมากเลยรู้ปะเพราะว่าต้นนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เชียร์จะเรียกว่าต้นโมกเนาะบางคนก็จะเรียกว่าต้นดอกแก้วเนาะ แล้วแต่ละพื้นที่เขาเรียกกันนะคะ แต่เชียร์จะเรียกว่าต้นโมกหรือต้น ดอกแก้ว เพราะว่าพอเขาออกดอกเขาจะมีกลิ่นหอมมาก กลิ่นเขาจะเป็นหอมๆอ่ะ แล้วดอกเขาจะเป็นพวงๆขาวๆอ่ะ จะสวยมาก ถ้าเขาออกดอกเนี่ยโอ้โหคงจะสวยมากน่าดูเลย คงจะน่าชมน่ามองแล้วกลิ่นเขาจะหอมด้วยไง อันนี้ของอุ้ยสวยอ่ะทุกคนเขาทำของดิ นี่หนุ่มน้อยกำลังเตะฟุตบอล นี่คือชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กน้อย เด็กที่อยู่บ้านหน้าวัดเนาะเขาเรียกว่า เด็กวัดหรือเปล่าไม่ใช่น้องก็แบบอยู่วัดเด็กน้องแบบ เขาเด็กน้อยก็จะว่าบ้านอยู่ใกล้วัดไง ก็จะเป็นวิถีชีวิตของเขานี่ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม บ้านใกล้วัด อ่ะอีกรอบนึงอ่ะเดี๋ยวมาดูทางเข้าตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่ เวลาที่เรา มาทำบุญอะไรเขาก็จะประดับตกแต่งรอเลยเห็นไหมทุกคนสวยไหมสวยไหม สวยมาก โอเคค่ะทุกคนค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ชยาก็ขอปิดกล้องตรงนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือว่างก็แวะมาทำบุญที่วัดสวัสดีบ้านโนนพันชาติตำบลนาขามอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นได้เลยนะคะ มาชมว่าความงามของศาลาการเปรียญนะคะ จะสวยงามขนาดไหนช่วงเวลากลางคืน แต่วันที่ 18 นะคะ เดี๋ยวชยาคิดว่าชยามาแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่วันที่ 18 นะคะ จะได้มาดูว่าช่วงเวลากลางคืนของที่นี่จะสวยงามขนาดไหนสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ